สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสุรัตน์มูคี5936นะคะวันนี้เราจะมา Pick a Stone กันในหัวข้อของเรื่องความรักกันบ้างนะคะเราจะมาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะหินก้อนแรกนะคะจะเป็นหินสีชมพูนี้คือหิน โดโรไนท์นะคะ และหินก้อนที่สองนะคะก็คือ blue green apatite นะคะเป็นสีชมพูกับเป็นสีเขียวสีชมพูกับสีเขียวนี่ก็คือจักระหัวใจนะคะเพื่อดูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เราก็ เลือกหินที่ สะดุดตาหรือรู้สึกดึงดูดคุณนะคะก็สามารถไปดูในคำทำนาย ตามก้อนหินได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวเรามาทำสมาธิร่วมกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสมาธิกันเลยค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คุณก้อนที่1หินโรโดไนท์กันเลย สวัสดีนะคะคุณก้อนที่1สำหรับคนที่เลือกหินสีชมพูโรโดไนท์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลย ขอ2ใบนะคะเกี่ยวกับพลังงานความรักช่วงนี้ของคุณจะเป็นพลังงานความรักเกี่ยวกับปัจจุบันและอนาคตของคุณนะคะนี่จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานความรักนะคะ อันนี้คือปัจจุบันของคุณนะคะคุณมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ คุณ อาจจะ มีความคาดหวังใดๆบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเป็นเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนถ้ายังไม่มีคู่ก็อาจจะหวังที่จะ มีคู่หรือได้การ พบกับความรักก็ได้นะคะหรือถ้าคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะหมายถึงหวังให้ชีวิตรักมีความสุขมีความสงบนั่นเองนะคะจะขออีกหนึ่งใบนะคะในอนาคตความรักของคุณ พลังงานช่วงนี้และอนาคตนะคะ คุณได้ The High Priestess นะคะหรือไพ่สังฆราชถ้าใครหวังที่จะได้แต่งงานเนี่ยคุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนนะคะถ้าใครหวังจะพบกับคนรักเนี่ยคุณจะพบกับคนที่ ค่อนข้างเขาเป็น คนที่สุขุมรอบคอบนะคะเป็นคนชอบ ให้ความรู้นะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นผู้ที่ให้ ความรู้กับเรื่องต่างๆนะคะให้ความชี้นำทางชีวิตผู้อื่นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นคนที่มีฐานะ ร่ำรวยด้วยนะคะร่ำรวยแบบนักวิชาการร่ำรวยแบบ ทางด้านการศึกษานะคะไม่ใช่ร่ำรวยเกี่ยวกับธุรกิจอะไรแบบนั้นนะคะเป็นเรื่องของผู้นำ ผู้นำทางจิตวิญญาณก็เกี่ยวข้องกับ ผู้คนลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นความหวังของคุณหรือถ้าใครบางคนนะคะอาจจะไม่เกี่ยวกับความรักหรือเป็นเรื่องของที่มาดูเพื่อความบันเทิงเนี่ยอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองก็ได้นะคะที่มีความหวังจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จทางด้านจิตวิญญาณหรือว่ามุ่งหวังไปทางการศึกษาด้านการเข้าใจชีวิตการปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดียิ่งขึ้นการรักชีวิตการมุ่งหวังให้ตัวเองเป็นผู้มีความสำเร็จและหรืออาจจะเป็นเรื่องของความหวังที่จะได้พบคนที่มี ความเป็นคนดีมีคุณธรรมมาเกี่ยวข้องกับชีวิตนะคะก็คือพลังงานความรักช่วงนี้และคุณอาจจะได้พบคนคนนั้นตามที่คุณต้องการนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่แต่ถ้าสำหรับคนที่มีคู่ก็มีโอกาสที่ จะมีความสงบสุขนะคะแล้วก็นำความสงบสุขในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการเข้าใจกันมากขึ้นการเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณไปด้วยกันหรืออาจจะหมายถึงคนที่ ถ้าหวังเรื่องการแต่งงานการมีคู่เนี่ยก็จะได้แต่งงานได้ทำพิธีแต่งงานอย่างแน่นอนนะคะพอไพ่ของความหวังกับไพ่ของสังฆราชถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักก็จะหมายถึงการมีพิธีแต่งงานนั่นเองนะคะต่อไปนะคะจะเป็น ไพ่ True Love นะคะเพื่อออกมา แนะนำและยืนยันคำทำนายให้กับคุณที่มาเลือกหินโรโดไนท์นะคะ ซึ่งไพ่ True Love เราจะขอทั้งหมด3ใบด้วยกันนะคะเราจะดูพลังงานความรักช่วงนี้ของ ดูความรัก คุณได้ The Silver Waterfall นะคะคุณเป็นคนที่มีความ รักตัวเองนะคะเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างสูงเลยนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีความสุขนะคะถ้าคนไหนมีคู่ ชีวิตคู่ของคุณก็มีความสุขนะคะถ้าใครยังไม่มีคู่คุณจะได้พบคู่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะและก็นำ ความสุขมาสู่คุณนะคะคุณกำลังชำระล้างร่างกายจิตใจของคุณให้สะอาดสวยงามนะคะมีความพร้อมที่จะประสบความสำเร็จด้านความรักถ้าใครมีความรักนี่จะมีความรักที่ยืนนานนะคะพอคุณมีนกคู่ที่เป็นนกความรักของนกเนี่ยมันจะมีความ สดใสนะคะยืนนานความรักช่วงนี้ของคุณก็เลยหมายถึงความสว่างสดใสนะคะเหมือนกับได้อาบน้ำสีเงินสีทองนะคะที่มาทำให้ชีวิตมันมีความสุขนะคะ และถ้า พูดถึงความสง่างามแล้วเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ถ้ามีความรักคุณจะเป็นคนที่ มองเป็นผู้มีความสง่างามมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์สำหรับคนที่เขามองคุณหรือคนรักของคุณนั่นเองนะคะแล้วเขาก็จะมีความรักอย่าง มีความสุขท่วมท้นมี ความมั่นคงนะคะยั่งยืนที่และการยืนนานประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราดูไพ่อื่นๆเพื่อ ยืนยันคำทำนายกันนะคะ หรือถ้าใครยังไม่พบความรักแบบนั้นคุณก็จะได้พบความรักแบบนั้นในช่วงนี้ สำหรับคนที่มาดูหินโดโดไนท์นะคะ คุณได้แล้วนะคะคุณได้ compatibility นะคะคนที่มาพบกับคุณเขาจะเติมเต็มคุณนะคะคุณเห็นได้นกอีกแล้วนะคะคนที่ได้กองนี้ถ้ามีเป็นคู่เนี่ยจะค่อนข้างรักใคร่กันยาวนานนะคะและเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกันนะคะมีความเหมือนกันนะคะ สำหรับคนรักคือพูดไปทางไหนก็ไปทางเดียวกันนะคะมีอะไรก็จะช่วยกันเติมเต็มความรักนะคะช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่มาเลือกหินโรโดไนท์นะคะ ได้แล้วนะคะ คุณได้ Worthiness นะคะก็คือคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะมีความคู่ควร ถ้าใครที่ มีความรักอยู่ก็คือสิ่งที่คุณคู่ควรแล้วนะคะหรือถ้าใครที่ไม่พบกับตัวคุณเนี่ยขอให้คุณมั่นใจในคุณค่าของตัวคุณนะคะว่าคุณจะได้พบกับคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็จะพบว่าอาจจะมีบางคนที่มีคู่แล้วนะคะซึ่งการมีความรักเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างดีมากส่วนคนที่ยังไม่พบคู่เนี่ยจะพบคู่ที่มีคุณค่าเสมอกับคุณนั่นเองนะคะและคุณก็เป็นคนที่มีคุณค่าสมควรที่จะได้รับความรักนั่นเองนะคะ เราจะมาดูไพ่ Divine Door เพื่อสรุปและยืนยันคำทำนายให้กับคุณกองที่1นะคะได้แล้วนะคะ คุณได้ประตูที่ปิดอยู่ แต่เป็นประตูที่สวยงามแล้วก็หมายถึงการชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามนะคะ Take in the beauty of country land นะคะ and botany นะคะ explore the wonder like a gypsy traveler in Odyssey นะคะและคุณจะพบกับชีวิตที่มัน มหัศจรรย์นะคะเหมือนการเดินทางของนักเดินทางนะคะต่อให้ประตูของคุณยังปิดอยู่ก็อาจจะหมายถึงคุณยังไม่เจอกับคนรักแต่คุณก็สามารถ พบกับสิ่งงามๆรอบตัวนะคะเห็นคุณค่าของตัวคุณเองและคุณก็จะสามารถได้พบคนที่เห็นคุณค่าของคุณสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะมีความสนุกสนานอยู่แล้วและชีวิตคู่ของคุณก็จะมีความสุขเติมเต็มซึ่งกันและกัน และบางคนที่หวังจะได้แต่งงานก็กำลังจะได้แต่งงานและประสบความสำเร็จนะคะและคุณก็มีความสุขในชีวิตรักในช่วงนี้นั่นเองนะคะคือคำทำนายโดยทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณในช่วงนี้นะคะวันนี้ผู้อ่านต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดี สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกหิน Blue Green Apatite เดี๋ยวเรามาดูความรักช่วงนี้ของคุณนะคะ พลังงานความรักช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไร จะขอไพ่2ใบนะคะ เพื่อดูปัจจุบันและก็อนาคตความรักของคุณ อุ้ยได้แล้วนะคะ ได้2ใบเลย คุณได้ The High Priestess นะคะ จะเป็นคนที่ ค่อนข้างเป็นโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนมีเซนส์นะคะ และคุณก็ได้ The Star นะคะ ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คุณจะสมหวัง ด้านความรักตามที่คุณปรารถนา ตามที่คุณ คิดหวังตั้งใจไว้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ถ้าถามเรื่องคู่เนี่ย คุณก็จะได้คู่ที่เหมาะสมนะคะ คู่ที่มีความสวยงามหน้าตาดี คู่ที่เป็นสตาร์นะคะ เป็นคนที่มีความรุ่งเรืองนะคะ เจริญรุ่งเรือง แต่เพราะเนื่องจากถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นคนที่สถานะใดนะคะ ถ้าสถานะมีคู่ก็จะมีความสุขดีนะคะ เพราะว่ามี The Star มาส่วนคนที่หาความรักอยู่ก็จะประสบความสำเร็จสมหวังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ True Love เพิ่มเติมกันนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไร หรือพลังงานความรักช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ แต่เท่าที่ดูก็คือเป็นความสุขนะคะ ที่จะเกิดขึ้น และจะนำสิ่งดีๆมาสู่คุณ สิ่งใดที่คุณขอนะคะ จะประสบความสำเร็จ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่มีความ เขาเรียกเป็นตัวตนของคุณ ถ้าคุณเป็น The High Priestess เนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีเซนส์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ สามารถดึงดูดคนดีๆนะคะ คนที่มีความสวยงามพอกันเข้ามาหาคุณได้นะคะสำหรับคนที่ถามหาเรื่องคู่ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่ความรักช่วงนี้ก็สงบสุขดีนั่นเองนะคะ จะขอไพ่ True Love เพื่อออกมาขยายและยืนยันคำทำนายนะคะ จะขอ3ใบ ได้แล้วนะคะ คุณได้ Emotional Freedom นะคะ คุณเป็นผู้มีอิสระในความคิดในเรื่องความรักนะคะ คุณเป็นคนที่ ตั้งใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แล้วก็มีความลึกซึ้งไปถึงระดับจิตวิญญาณนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์มีเสน่ห์นะคะ อันนี้ก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จด้านความรักของคุณนะคะ ความรักของคุณเนี่ย คุณเป็นผู้ที่ถูก ดูแลควบคุมโดย The Divine Feminine นะคะ ก็เทพเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนหวานมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่สงบเยือกเย็นด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักช่วงนี้ ผู้หญิงก็จะเป็นใหญ่นะคะ สามารถเป็นผู้นำ สามารถ ทำให้คนที่เป็นผู้ชาย คุณผู้ชายเนี่ย สยบอยู่กับความรักของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ คุณได้ทั้ง Divine Feminine และ Divine Masculine นะคะ คุณจะพบเนื้อคู่นะคะ ถ้าใครเป็นโสดแล้วมาถามแล้วคู่ของคุณเนี่ยจะมีความเหมาะสมกับคุณอย่างมากเลยนะคะ ถึงขั้นที่เป็นพรหมลิขิตที่ขีดเขียนเอาไว้นะคะ ถ้าถามว่าพลังงานความรักช่วงนี้ดีหรือไม่ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเป็นพลังงานความรักด้านจิตวิญญาณ เป็นพลังงานความรักที่ได้ ขีดเขียนขีดควงคู่กันไว้แล้ว ถ้าคุณสองคนพบกันจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่โลกใบนี้จะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตนะคะ ได้ทั้ง Divine Feminine และ Divine Masculine ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนำพามาสู่คุณ คุณจะได้พบกับคู่ของคุณที่เหมาะสมกันอย่างมากๆ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่ มีความเป็นอิสระ มีการตื่นรู้นะคะ มีความเข้าใจและก็มีความหยั่งรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ คนที่มีคู่ช่วงนี้ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณได้ The Star ก็คือความสุขด้านความรักนั่นเองนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร และอาจจะนำพากันไปทำสิ่งดีงามร่วมกันก็ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักดีๆสำหรับคุณกองที่2คนที่มาเลือกหิน Blue Green Apatite นะคะขออภัยค่ะ เราจะใช้ไพ่ Divine Door เพื่อสรุปและยืนยันคำทำนายกันนะคะ จะขอหนึ่งใบนะคะ โอ้โหได้แล้วนะคะ คุณได้ไพ่ประตูที่เปิดอยู่นะคะ โดยเฉพาะคุณได้ A Note on Love นะคะ Seek different reason นะคะ and enter into the unknown when love is the focus นะคะ foundation and goal นะคะ Bless the body mind and soul นะคะ ความรักจะเติมเต็มคุณในทุกช่วง ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ด้าน จิตใจและด้านจิตวิญญาณนะคะ อารมณ์ความรู้สึกจะเติมเต็มความรักให้กับคุณนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แม้แต่ประตูของคุณก็เปิดอยู่และแสดงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ไม่ว่าคนจะมีคู่ คนที่เป็นโสดจะรอพบคู่ หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้นำคำทำนายดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขวันนี้สวัสดีค่ะ